โอเคฮะ อ่ะวันนี้ผมปิดเสียงไว้ ศูนย์สำเร็จพอมันมี drum shotgun แล้วก็คิดว่าเข้าไปใช้ drum shotgun แล้วจะชนะได้ พอดี มันกลับมาสู่วังวนเดิม <laughs> ผมว่า <coughs> เปิดไลฟ์เอาไว้นะแล้วก็พูดไปด้วย ไอคลิปที่แล้วนี่โอ้โหสบายเลยครับ ทำแบบไม่ต้องกดมิว ดร.นุกก็ดูแล้วไอ้สองคนนั้นนะคนที่เหลือไอ้เป็นแชมป์เมื่อกี้ดูแล้วมันเหมือนกับหลบเลี่ยงไม่ปะทะครับผมสังเกตตั้งนานแล้วว่าไอ้รถถังที่มันถล่มไปทั่วมันไม่ออกมานะมันเหมือนกับรอให้เหมือนจะรอเป็นมือที่สามอะนะ ผมดูก็รู้เอามิวเสียงไปช่างแม่ง <laughs> คือผมพยายามฟังตามที่ตัวเองพูดว่ามันช่วงนั้นมันอยู่ในช่วงเวลาไหนครับผมนึกออกแล้วนะครับก่อนหน้านี้มันไปถึงจะแชมป์อยู่แล้วอีกนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็คงหงุดหงิดเพื่อนร่วมทีมแหละเพื่อนร่วมทีมไม่ต้องเล่นกากาครับ แล้วก็ไอเป็นเกมที่ทำให้เห็นถึงมุก ของไอตัวระเบิดปลาอันเนี้ยระเบิดที่เป็นระเบิดเด้งอันเนี้ยครับที่ผมเก็บมาด้วยเนี่ยปกติผมไม่เก็บมาเพราะว่าผมไม่ใช้เด้งตัวเองนะครับแต่เขาใช้ในการจู่โจมในวงสุดท้ายครับ เขาใช้แบบ ให้ศัตรูเด้งออกนอกวงเพราะว่าวงสุดท้ายมันรุนแรงแล้วมันเหลือพื้นที่ยืนอีกไม่มากใช่ไหมเขาปา <coughs> ระเบิดเด้ง ปาระเบิดเด้งให้มันเหมือนเนี่ยให้ศัตรูมันเด้งออกไปนอกวงครับ ก็ชนะเลย มันเล่นมุกนี้กันแล้วครับเดี๋ยวนี้คือมันวงสุดท้ายแล้วมันเหมือนแบบไม่สู้แล้วครับ ใช้วิธีนี้กัน มีโอกาสชนะสูงมากผมก็เลยเนี่ย เล่นตาม คือจากเกมที่แล้ว จำมาครับ <laughs> เอาระเบิดเด้งติดตัวมาด้วยครับเผื่อวงสุดท้ายกูก็ใช้แบบเนี้ย นะแต่บอกตามตรงไม่มีโอกาสได้ใช้ครับ เก็บมาก็จริงแต่ไม่มีโอกาสได้ใช้เลย จนจะหมดซีซั่นอยู่แล้วครับเนี่ย คือผมรอปล่อยรอเปลี่ยนซีซั่นเลยครับเฮ้ยระเบิดเด้งนี่คือผมเห็นมาตั้งนานแล้วแบบพวกที่มันใช้ ทักษะระเบิดเด้งตอนสุดท้ายครับ <laughs> โอ้ดำช็อตกันครับ โอเค กูต้องหันตูดให้มันยิง โอ้ยัง ประหยัดกระสุนเว้ย <laughs> เราลงตรงนี้คนเดียวว่ะอ๋อก็มีเพื่อนด้วย แต่เพื่อนไปกระจุกกันอยู่โซนข้างบนนะ ชิลมากๆ มุกดำช็อตกันนะ
Wow.
ไอคนนั้นน่ะ โซอีแคลช แม่งมันเหมือนแบบ ปืนมัน OP ครับดำช็อตกันเขาใช้มุกนี้กันตลอดครับ คือแบบไม่ต้องอะไรเลยครับอัดจ่อๆชนะ อย่างเมื่อกี้ที่ผมแพ้ก็คือดำช็อตกันล้วนๆเลยครับแปลกมากเลย ไม้เบสบอลก็ต้องซื้อป่ะ ตูมตูม โอ้มันเอาไปใช้หมดแล้วครับระเบิดเด้ง ตายละ กะจะใช้ระเบิดเด้งไว้ปิดฉาก มึงเอาไปเล่นซะแล้วอ่ะ โอ้ อ้าวไม่ให้ เอาไม่ให้กูก็ไม่เอานะ ไม่ให้ ตรงนี้ก็เป็นตู้ปืนอีก โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยอะไรวะ <laughs> โอ้ fuck โอ้เพื่อนแม่งฆ่ากันเองครับ
คือผมกำลังซ่อนอยู่และไอ้คนที่ชื่อสกาย706นั่นน่ะแม่งเล่นเหี้ยอะไรของมันไม่รู้ผมโคตรหงุดหงิดเลย ได้หลุดสะบดออกไปอย่างนั้น ดูแล้วดูนะมันเข้าไปปะทะของมันคนเดียวนะปล่อยให้แม่งตายครับ เนี่ยเพื่อนอยู่ข้างนอกกันหมดแล้วแม่งเสือกเข้าครับ โง่ชิบหายแล้วดูนะมันตายปุ๊บมันออกเลยทันทีครับ
ตายสมน้ำหน้า ช่างแม่ง
เนี่ย
คุยไม่รู้เรื่องไอ้ที่
<laughs>
มันก็ต้องเข้านี่วะ
มันออกไปแล้วครับเห็นไหม
มันไม่สมควรเล่นแบบนี้ครับ
โอ้โห
กระสุนหมด
ผมไม่โดนเลย
โอ้เยี่ยม yes มีกูคนเดียววะ อ๋อ
โอ้
เดือนไม่พอครับ
คือผมหยุดนิ่งเพราะว่าผมถอดใจครับ
อ๋อ
แต่เห็นเพื่อนแล้วแบบอ้าวมันยังรอดกันอยู่เหรอเนี่ย
เดี๋ยว อย่ามาอย่ามาอย่ามา
<laughs> คือตอนแรกผมถอดใจนึกว่าแบบจบแล้วครับนึกว่าเพื่อนจะต้องตายกันหมดแล้วเหลือคนเดียว ไม่คิดว่าอ้าวมันยังมีคนเหลือรอดอยู่ครับแล้วมันชุบไอ้นั้นได้ด้วย
อ๋ออันนั้นรอกูค้าง
ก็กระสุน AR ก็หมดด้วยครับจังหวะที่แบบนรกจริงๆอะไรว่ายิงไปกระสุนไม่มี คือ หงุดหงิดไอ้สกายก็หงุดหงิดด้วยไอ้ที่มันเล่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ <laughs> สมน้ำหน้ามันครับออกไปหมดศรัทธาเลยจริงๆ เนี่ย
ฉีกกระสุนกูหมดอะ เหลืออะไรเลย
<laughs> แม่ง ไม่มีกระสุนคนอึดอัดเลย โอ้โห
เจ๋ว
ไอคนนี้ก็ดีนะ ลองสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวผมขอกรอไปนิดนึง คือผมยิงเขาตายนะผมยิงเขาตายจริงๆถ้าเป็นคนปกติ มันจะต้องวิ่งไปชนกระสุนเก็บหมดแล้วใช่ป่ะ แต่เนี่ยเขาไม่เก็บเห็นป่ะ แล้วผมก็ไม่ได้สังเกตผมก็เหมือนจะห่วงว่าจะฮิวเขาก่อนเห็นป่ะเขาไม่เก็บไม่เดินชนกระสุนนะครับ คือน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วผมดูเลยผมก็ไม่ยอมไปเก็บกระสุนสักทีกระสุนผมยังเป็นแบบยังเป็นเลขศูนย์อยู่เลยเห็นป่ะ คือถ้าไอ้นั่นมันวิ่งมาชนหรือคนอื่นวิ่งเก็บไปอะหมดแล้วครับผมก็ไม่มีกระสุนอยู่ดี เนี่ยผมไม่ได้รู้ตัวเลยนะตอนที่เล่นน่ะ
เอาปืนมึงเหรอ
ผมห่วงฮิวเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ไม่เอาแล้ว คือผมห่วงฮิวเพื่อนเห็นมันโลเป็นห่วงครับก็เลยอ่ะต้องเผื่อมีคนมาหลอยอีกอะจังหวะนะเมื่อกี้นะถ้าเรายืนกันโง่ๆอยู่นะ โดนเขาหลอยเอาปืนยิงแป๊บเดียวก็ร่วงกันหมดแล้วครับถ้าเลือดอันนั้นมันโลอยู่แล้วด้วย เนี่ยไปไปมาๆก็มีกระสุน390กว่านัดใช่ไหม สบายเลย ขอให้มันมีกระสุนน่ะตอนที่มันไม่มีกระสุนโคตรอึดอัดครับเอาควักปืนออกมาแล้วมันยิงไม่มีกระสุน <laughs> ดังแกลกแกลกแกลกเอาเชี่ยกระสุนหมด อ๋อเป็นสัปดาห์ของไอ้ sniper สีแดงๆอ่ะแล้วก็ปืนสแกนเนอร์ด้วยครับ ยังไม่คิดอยู่เลยนะว่าแม่งไม่อยากเชื่อเลยครับ มันเป็นไปได้ครับที่ เราสามารถเป็นแชมป์กับทีมนี้ สภาพทีมที่แม่งไม่พร้อมตั้งแต่แรกอะแล้วผมล้มไปแล้ว2ครั้งครับ โดนชุบขึ้นมา2ครั้งเนี่ย ตั้งแต่จังหวะแรกสุดแล้วที่ผมตายแล้วไอ้นั่นไปเก็บการ์ดมาชุบ นะ ลงมาเมื่อกี้อีกที่แบบตายนอกวงคือผมหมดความ
เพิ่มได้ด้วย
<laughs> หมดอะไรตายอยากแล้วอะคือน่าจะจบตรงนั้นนะครับ ต้องดูไปครับ เกมที่ว่าแย่ที่สุดก็ไปถึงแชมป์ได้ครับมา <laughs> นี่เขาน่าจะยิงอีกา เนี่ยแล้วโดนละพอไอ้นั่นมันลั่นใส่ยิงอีกาครับเขารู้ตำแหน่งเลยครับว่า เราอยู่แถวนี้ เขาก็ยิงปืนสแกนมาครับ อ๋อแต่เพื่อนเราก็ยิงสแกนใส่ด้วย ผมก็หลบใน
เข้ามาถึงวงในได้อีกแล้วครับ
<laughs> ไปไปมามาถึงได้ไงก็ไม่รู้อะ
แจ๋วเนี่ย
ถ้าตัดมาเฉพาะแต่ไฮไลท์นะคือ จะดูไม่รู้เลยครับว่า ระหว่างทางแม่งลำบากขนาดไหน <laughs> ก็ลองคิดดูครับ ถ้าผมตัดเหลือสั้นๆอย่างเงี้ยเป็นช่วงไฮไลท์เลยที่แบบจังหวะปะทะจังหวะเข้าวงคือจะไม่เห็นเลยว่าระหว่างเส้นทางที่แบบเรารอดมาได้ยังไงอย่างเงี้ย มันเหมือนกับผมอยากจะเก็บพวกนี้ไว้เต็มๆครับ เพราะว่าเกมที่เป็นแชมป์ของผมมันก็มีน้อยอยู่แล้วอะ ผมว่ามันก็คุ้มค่ากับการทำ เต็มๆเกมครับ อาจจะไม่ได้ ดูดุเดือดปะทะกับทุกคนคิว20คิวไม่ขนาดนั้นครับ เนี่ยโดนสแกนนะ แต่มันเหมือนกับโหแต่ละจังหวะคือกูผ่านมาได้ยังไงวะเนี่ย จากเกมที่ <laughs> หมดศรัทธาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้ว เขาเอา sniper สีแดงๆยิง ตรงนี้ผมก็ไม่กล้าเข้าปะทะทันทีอ่ะคือถ้าเกิดเข้าไปสุ่ม4สุ่ม5เข้าไป <coughs> มันมีโอกาสตายแบบ อย่างรวดเร็วอ่ะ ก็อย่างที่เห็นกันอยู่เวลาที่ผมตายดูดิดำช็อตกันเข้ามา มั่วๆ ปะทะกันแบบเสี้ยววินาทีครับเขาใช้ดำช็อตกันเราก็ล่วงแล้วครับ อันนี้คือยังดีที่เพื่อนเรามันไม่เข้าแบบบุ่มบามเหมือนกันนะเพื่อนเราอีก2คนเนี่ยคือดีมากเลยนะ ไม่ได้เข้าปะทะแบบ หลับหูหลับตาเข้าครับคือถ้ามันเข้านะแล้วมันล้มลงไปนั่นน่ะเดือดร้อนละ เราผมอย่างผมเงี้ยก็ต้องวิ่งเข้าไปช่วยใช่ป่ะ ไม่มีตัวเลือก ก็ต้องเข้าไปช่วยจะทิ้งไปก็ไม่ได้ เหมือนแบบสองคนเนี่ยเขาดีครับ คือนั่งดูเชิงเป็นประเภทนั่งดูเชิง รู้อะว่าศัตรูอยู่ตรงนั้นน่ะแต่ก็ไม่เข้าครับ รอให้มันชัวร์อะไรอย่างงี้ เจ๋งมาก อดทนมากครับ คือผมชอบสไตล์นี้นะเพราะว่าผมเองก็เล่นแบบนี้ เป็นสไตล์ที่อดทนรอครับ รอเหยื่อออกมาคือถ้าไม่ชัวร์ไม่โจ่งแจ้งจริงหรือว่า รู้ว่าถ้าเข้าไปแล้วไม่มีโอกาสชนะเนี่ยไม่เข้าแน่นอนครับ ต้องดูไปก่อน รอให้เขาออกมาก่อนให้เห็นตัวเนี่ยมันเหมือนรู้อยู่ว่าเขาอยู่แถวๆนั้นน่ะแต่มันไม่รู้อยู่ตรงไหนไง เพื่อนไม่ได้ใช้ปืนสแกนละ เราต้องใจเย็นๆนะ แต่ตอนวงบีบเล็กๆอ่ะมันก็เหลือพื้นที่ไม่มากเองอ่ะ มันน่าจะยิงกันอยู่บนภูเขานั่นแหละครับ คือวงมันบีบตรง Command Cavern ซึ่งมันเป็นจุดที่ผมเกลียดมาก เพราะว่าเวลา mission มันบอกที่มันเป็นเครื่องหมายตกใจ กูก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามึงอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง มันอยู่ต่ำหรืออยู่สูงอ่ะมันดูไม่ออกครับ มันก็แค่แปะเครื่องหมายตกใจขาวๆไว้ตรงแผนที่ แล้วอยู่ตรงไหนอ่ะ โหแล้วดู map มึงดิ ภูเขามันขึ้นไปได้อีกอ่ะ มันยืนอยู่บนยอดเขาก็ได้ครับ ยืนอยู่ข้างในก็ได้ มันทะลุปูโป่งข้างใน เป็นสถานที่ซับซ้อนมากครับ <laughs> ผมชอบไอ้คนที่ skin โซอี้แคลชอยู่นะ มันเล่นสไตล์เดียวกับผมเลย แต่ตอนแรกผมไม่ชอบมันตรงที่ มันไม่ยอมโยน ไอ้ shield potion ให้ครับ อันเล็กอะตอนที่ผมบ่นว่า มึงจะให้ไหมมึงไม่ให้กูก็ไม่เอาแล้วนะ ตอนแรกสุดอะ ผมงงไอ้หมูป่ามันจะชนกูไหมวะ คือมันไม่ยอมให้ shield potion มันไม่ดูเพื่อนเลยครับว่าเพื่อนต้องการ shield ครับ มันเก็บไปถือครองมันเองครับ ผมก็เลยอ่ะช่างแม่ง ไม่ให้ก็ไม่ให้ ผมก็เลยรู้สึก ไม่ชอบใจมันเท่าไหร่ แต่พอเล่นๆไปแล้วมันเหมือนกับมันอาจจะไม่ได้เจตนา คืออาจจะไม่ได้ดูเฉยๆตอนนั้น มันอาจจะไม่ได้สังเกต ก็ให้อภัยไปครับ เพราะว่าหลังจากนี้มัน เวลามันบุกมันลุยอะไรตามเส้นทาง มันก็ดูฉลาดอยู่ครับ ดูไม่เข้าโง่ๆแบบไอ้คนที่ชื่อสกาย 706 เฮียมากสมน้ำหน้ามัน แม่งเสือก ขับรถทับพุ่มไม้กูเชี่ย เล่นเฮียอะไรของแม่ง เนี่ยผมทั้งยิงทั้ง mark ให้ครับพอผม mark ให้เพื่อนถึงเห็นเนี่ย ตอนแรกไอ้สีเหลืองนี่มันก็มองไม่เห็นว่าศัตรูอยู่ตรงนี้แล้วมันก็เข้าเลยเห็นไหมใจร้อนมากครับ เนี่ยมึงไม่เข้าพร้อมกันผมยังระแวงอยู่ว่ามันจะมีคนอื่นมาหลอยป่าวะมันจะต้องมีมือที่3แน่ๆครับ กระโดดขึ้นไปแล้วผมยังห่วงข้างบนอยู่แต่ไม่ได้มองข้างล่างเนี่ย เพื่อนแม่งล่วงไปแล้ว <laughs> น่าเสียดายแม่ง คือใจร้อนเนี่ย เข้าพร้อมกันมันก็ ถ้าตัวเรา มีกัน3คนก็ได้เปรียบแล้วครับ ไอ้นั่นดันใจร้อนครับพอเหลื
น่าใจร้อนเลยมึง
อ2แล้วผมก็นะ ชั่งใจนิดนึงมันมี4ผู้เล่นนะเห็นไหม ไอ้ Ranger กระบอกเดียวเนี่ยแถมเป็นสีเขียวด้วยนะ เนี่ย แค่ปืน Ranger ครับผมอะ <laughs> เอาละ ผมจะไม่เข้าใกล้เด็ดขาดนะ ยืนยิงไกลๆ
Yes! เอ้ย
เป็นแชมป์ได้ไงฮะ
โอเคฮะ
ยังไม่อยากเชื่อตัวเองเลยครับเกมนี้จะจบเป็นแชมป์ได้ครับ แล้วดูสภาพตั้งแต่เริ่มต้นน่ะแม่งหมดกำลังใจตั้งแต่แรกแล้วแถมล่วงไป2ครั้งด้วยกู <laughs> เพื่อนก็ยังดันทุลังเอากูมาแบกกูมาจนนี่ถึงตรงนี้ได้ครับ ก็นั่นแหละขนาดปืน Ranger Assault Rifle สีเขียวนะครับคิดดูแล้วกันครับ คิดดูแล้วกันนะ แล้วจังหวะที่ผมบอกอะว่าผมยืนยิงไกลๆเอาครับเพราะว่าถ้าเข้าใกล้แล้วแม่งเป็นสูตรสำเร็จที่มันจะใช้ drum shotgun ยิงกูก็แพ้ครับบอกตรงเลยแม่ง มันเหมือนมันเป็นอะไรที่มันเป็นสูตรตายตัวสูตรสำเร็จมัน OP มากๆเลยนะ OP คือ Overpower นะมันโกง นะครับใครแม่งใช้ drum shotgun ก็ได้หมดชนะได้หมดครับ เพราะงั้นอย่ายืนใกล้ๆมันนะครับถ้ามึงจะโกงแบบ drum shotgun นะ แต่ถ้าเจอพวก ที่มันใช้ไอ้ปืน Mark 7แบบ เทพๆอ่ะกูก็ยืนไกลกูก็ตายเหมือนกันแหละนะ <laughs> โอเคครับเหลืออีกแชมป์หนึ่งครับเดี๋ยวสลับไปอีกคลิปหนึ่งครับ